นี่ก็เป็นการใส่รูปซ้อนทับนะครับ บนเว็บไซต์นะครับ ตั้งค่าหน้ากระดาษนะครับ กดโอเคครับ ครับ ปรับให้อยู่ตรงกลางครับ ครับ แล้วกดตามนี้เลยนะครับ สามารถใส่รูปได้สองรูปนะครับ ผมจะเลือกเป็นสองรูป รูปอะไรก็ได้นะครับ นี่ครับ รูปที่สองครับ ครับ กดโอเคนะครับ นี่ครับ แล้วผมก็จะกดตามนี้เลยนะครับ ครับ กดคำว่าใช่ครับ ต่อไปก็กดคำว่าบันทึกนะครับ เสร็จก็มันก็จะเด้งมาหน้าเว็บไซต์เลยนะครับ พอเอาเมาส์ไปแบบไปดูนะครับ มันก็จะสลับรูปรูปเป็นซ้อนกันนะครับ ตามนี้เลยครับ